หัว สถานะที่โคตรคิดถึง เต้นให้ผมดูทำไม เดี๋ยวอีปูบ้าเนี่ย เต้นให้ผมดูทำไม เป็นลูกแก เน็กไท สำหรับ การศึกษา สำหรับการศึกษา โอ้โห ไอ้ไฟเวน ไฟเวนเออกินน้ำเปล่าเนี่ย โอ้โห ไอ้ไฟเวนนี่ ไอ้ไฟเวน อืม อืม หนังสือไม่ไม่กี่ตัวเอง เงิน ลี่ เบอร์เบอร์รี่ ลี่ บลีออเร บลี ออลี่ ลักกี้บอกลักกี้บอก โอ้โห โอ้โหจะทา บาบาบีดีบาบาบี โอเคติดด้วย หวานเจี๊ยบเลยบับเบิ้ลกัม แต่ผมระวังมันขัดกับ อินูบินิสพิซาดินิสเนี่ย นูบินิส โอ้ยาฮูหูย ไม่นูบินิสบังอ่ะ แล้วมือถือแม่งกดยากจริงๆนะเนี่ย ไอ้ผมเล่นในแท็บเล็ต มันก็รุ่นมือถือนี่แหละ โอ้โหโคตรกดยากอะ แต่ในคอมคือแบบ คือแบบยืนค้างแล้วก็กดได้แต่แต่มัน ยากเกิน วันนี้อิ่มนิดนึง ไม่ใช่สิ อิ่มเลยเฮ้อ นี่เปิดลัคกี้บ็อกได้อันนี้ ขอตาจะแตก โอ้ โหน่ารักมาก โอ้โหน่ารักมากโอ้ โห ตัวนี้โอ้โห นี่ตัวนี้น่าเริงล่าเริง ไอตัวนี้น่าโกรธไอตัวนี้น่าเศร้าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม พี่อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งก้มหน้า ผมจะดู ใช่ใช่ใช่ ร้อง เฮ้ย เปิด ชาโก้ลัคกี้บวก ลัคกี้บอกโอ้โอ้เรนบู โอ้โหเรนบู ขอบคุณมาก ปานานีโบมมี่จะจะจะ Yes! Yes! โอ้ yes sir! โอ้โห นี่ตัวแทนรถบัสแล้ว คิดว่านึกว่าจะได้มึงสืบ โอ้โหดวงผมได้จริงๆฮ่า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  ฮ่าวันนี้อิ่มแล้ว ไปนอนก่อน เออ วันนี้อิ่มเต็มที่แล้ว ไม่อิ่มหรอก อินเกิน อินมาก อันนี้ ฮิมิลอสตุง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 สาหูที่ตัวตาตาตุงตุงตา โอ้แซมมี่แซมมี่มา มาสามทาง สามทางหนึ่งชั่วโมง แล้วฮะมา มาแล้วมาแล้วมาปูกำ นี่นี่นี่ผมผม ใช่ โอ้โห วันนี้อิ่มมาก อ่ะ มาดูกันหน่อยว่าวันนี้ได้อะไรกันบ้าง ตัวแรกก็คือ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ ผมได้มาจากหลายวันแล้ว อันนี้ก็คือเจ้าตัวแมงสาบที่ผมเปิดได้จาก Rose Lucky Box อีก นี่เกี่ยวนะ อันนี้คือ Lucky Box Secret ที่ผม เอามาได้ แล้วผมซื้อมา จากเมื่อกี้ โอ้โห เตา ขายไปเลยเตา เออไอตัวนี้ก็คือไอตัวที่ผมเก็บมา เก็บสะสมเป็นแฟชั่น และถ้าถ้าครบ สี่ตัวเนี่ย กี่ตัววะ ลืม ถ้าครบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไป รวม แล้ว ตัว โอเคยังไม่รีวิวก่อน โอ้โห ไปดูชั้นบนของผมก่อน นี่คือ อันนี้ผมได้มาจากหลายวันที่เลย เดี๋ยวตัวสุดท้ายก็คือ เจ้าจระเข้ จระเข้ พิซซ่า จระเข้พิซซ่า ที่ผมได้มาจาก การสุ่มเมื่อกี้ ผมก็โคตรดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคอัปเดตหมดแล้ว ไปไปดูกันต่อ ตอนนี้ตีอะไร ตีสามห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่สิ เออประเด็นนะประเด็นประเด็นประเด็นก่อนก่อน สามนาฬิกา ห้าสิบเอ็ดนาที โอ้โห now now ก็คือเกมอัพเพิ่งอัปเดตใหม่ๆ ไหนดูสิ อือหือ เฮ้ยเบเกอรี่หรือตาย จะติด ขอไปดูคร่าวๆนะ โอ้โห ไม่เห็นน่ากลัวเลย คิมน่าเหมือนหมูมากกว่านะ วันขอบคุณพระเจ้า มันเหมือนหมูมากกว่าแล้วเนี่ย ว่ามันไม่เหมือน ว่ามันไม่เหมือนลิงเขามันเหมือนหมู ใช่เลยหมู ปาซินีปานานีต้นแบบ จะเชื่อถึง ชิมปาซินีปา ปี จะ ชิมจิมจิมปาซินีปานานี บุปปี ซี ทนัง ถ้าดึง กำจัด ทาง สีปานานีป ซีดี M สามร้อย M This โอเค เงิน สิบห้า ราคาตัวจริง ร้อยเอ็ม จากทาโก้ลัคกี้บอก ติดเรนโบว์ เห็นด้วย บ๊ายบายแค่นี้ทุกคน